สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมร้าน2รถสวยนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดเล็กรุ่นยอดนิยมอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือยี่ห้อ KOMATSU PC 30 รุ่น 7 นั่นเองนะครับผม ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ก็ถือได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับผมรุ่นนี้เป็นรถใช้งานดีมากเลยนะครับผมใช้งานอึดทนทานแข็งแรงนะครับผมและความพิเศษของเขาคือบูมอาร์มที่ยาวพิเศษนะครับสามารถตักขึ้น6ล้อได้แบบสบายเลยทีเดียวนะครับผม วิดีโอตัวนี้เราทำการ test ทดลองขับให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมถึงประสิทธิภาพของรถขุดคันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวตัวรถกันเลยนะครับตัวรถคันนี้สีของเขาเป็นสีเหลืองนะครับผมซึ่งมีแซมตัดกับสีดำบ้างนิดหน่อยนะครับซึ่งมุงกีของเขาจะเป็นสีดำนะครับตัดมาที่บูมอาร์มของเขาเป็นสีเหลืองนะครับทั้งอันนะครับผมและมีโลโก้คำว่า KOMATSU ติดทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับบูมอาร์มตัวนี้ก็สวยยาวเลยทีเดียวครับผม ถัดมามาดูที่ body เขานะครับ body คันนี้เป็น body ตัวสีเหลืองนะครับผมมีโลโก้ PC 30 รุ่น 7 อยู่ทั้งซ้ายและขวาของตัวรถนั่นเองนะครับผม ฝากระโปรงด้านหลังก็จะมีคำว่า KOMATSU ติดทางด้านท้ายนะครับด้านหลังเขาจะมีแก้มทั้งสองข้างก็เป็นสีดำนะครับคันนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับหลังคาเขาเป็นสีดำนั่นเองนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของ KOMATSU เลย ขนาด3สูบนะครับปั๊มก็เป็นปั๊มนิ้วนะครับผม control สั้นนะครับให้การใช้งานที่คล่องแคล่วว่องไวและ สะดวกในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะแบบมีพนักพิงทางด้านหลังนะครับ คันเร่งและ ใบตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับนั่นเองนะครับคันนี้ก็ระบบไวเร็วแรงนะครับท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานไวเร็วแรงก็คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยไม่ว่าจะเป็นงานรับจ้างหรืองานส่วนตัว งาน ก่อสร้างงาน ในสวนในไร่ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถขุดรุ่นนี้นะครับผมช่วงล่างเขามาในช่วงล่างโซ่แท็กเหล็กนะครับมาพร้อมกับใบมีดด้านหน้าสภาพสวยเดิมเลยทีเดียว ตัวเดินทั้งสองข้างไวเร็วแรงเลยนะครับคันนี้ ท่านใดที่มองหารถขุดใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดเลยกับราคาเพียงแค่ 339,000 บาท 339,000 บาทพร้อมจัดส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยพร้อมจัดส่งฟรีลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับผม ท่านใดที่ สนใจรถขุดเล็กสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0616960160 0616960160 นะครับผม ท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถสามารถโทรติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะครับ ทางเราจะมี video conference ให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมรถขุดกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวนะครับผม อย่าให้การเดินทางเป็นอุปสรรคในการซื้อรถขุดเล็กจากทางร้าน2รถสวยสักหนึ่งคันนะครับผมเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศนะครับผมสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามก็ขอบคุณมากนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ